ค่ะก็บริษัทชื่อบริษัทสยามเซาเทิร์นฟู้ดไลน์จำกัดนะคะ ผลิตสินค้าตรากรทองนะคะตั้งอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะจุดเริ่มต้นของบริษัทของเรานะคะก็เริ่มมาจากช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงการทำธุรกิจของครอบครัวจากเดิมเป็นธุรกิจโชห่วยแต่เนื่องจากว่ามีการเวนคืนถนนจำเป็นจะต้องหยุดธุรกิจนั้นไปชั่วคราวและในระหว่างที่รอการสร้างบ้านหลังใหม่ขึ้นมาเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าแหล่งที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นชุมชนของชาวประมง เราจึงได้นำเอาวัตถุดิบทางทะเลนะคะอย่างเช่นปลาชิงช้างปลาข้าวสารแล้วก็กุ้งเสียบนำมาแปรรูป เริ่มต้นเลยก็เป็นการทำเพียงแค่ในครัวเรือนเล็กๆนะคะแต่เนื่องจากมีผลการตอบรับที่ดีมากนะคะจึงได้มีการขยายใหญ่ขึ้นสร้างเป็นโรงงานแล้วก็จดทะเบียนเป็นบริษัทในที่สุดในปีพ.ศ. 2543 ค่ะ ตอนนั้นนะคะรัฐบาลเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยวเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าจังหวัดภูเก็ตเนี่ยการธุรกิจอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวถือว่าเป็นธุรกิจที่เป็นธุรกิจทองคำเลยทีเดียวนะคะและบวกกับความถนัดเดิมของทางครอบครัวนั่นก็คือว่าทางคุณแม่นะคะท่านเนี่ย มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการปรุงอาหารโดยเฉพาะสูตรของคนฮกเกี้ยนนะคะส่วนคุณพ่อเคยทำแพปลาประมงมาก่อนก็จะมีความรู้ในเรื่องของ ซัพพลายเออร์การคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีนะคะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวประมง เราจึงนำสองอย่างรวมกับ โอกาสนะคะที่ดีที่รัฐบาลให้ความสำคัญเรื่องการท่องเที่ยวมารวมกันจึงเป็นที่มาของธุรกิจการผลิตอาหารทะเลแปรรูปแล้วก็ขนมพื้นเมืองภูเก็ตของเราค่ะสินค้ายุคแรกๆเลยก็จะมีปลาชิงช้างทอดน้ำพริกปลาเค็มนะคะแกงไตปลามีอยู่แค่ประมาณ 4-5 ตัวเท่านั้นที่เป็นสินค้าเริ่มต้นนะคะแต่ปัจจุบันนี้เราผลิตมากกว่า100รายการแล้วค่ะ ค่ะถ้าพูดถึงในแง่ของ ธุรกิจที่อยู่ใน จังหวัดเดียวกันหรือพื้นที่เดียวกันนะคะจุดแข็งของเราก็คือเราเป็นผู้ผลิตรายเดียวที่มีโรงงานผลิต ที่ได้มาตรฐานนะคะนี่เป็นจุดแข็งที่เริ่มต้นแล้วก็จึงขยายลายออกมาทำการจำหน่ายปลีกในปัจจุบันนะคะแต่ถ้าเปรียบเทียบกันกับ คู่แข่งที่อยู่นอกพื้นที่หรือนอกจังหวัดนะคะจุดแข็งของกรทองก็คือว่ารสชาติและความอร่อยของอาหารที่เราผลิตขายมันเป็นรสชาติจัดจ้านในสไตล์ของคนใต้แต่ผสานความเข้มข้นของสูตรพื้นเมืองของชาวปีนังซึ่งสูตรตรงนี้เองนะคะเป็นเคล็ดลับในหลายๆผลิตภัณฑ์ที่ทำไมคู่แข่งถึงไม่สามารถทำมาลอกเลียนแบบเราได้ค่ะถือได้ว่ามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากเลยทีเดียวนะคะ เริ่มต้นเลยที่เริ่มทำธุรกิจนะคะเป็นแค่ถุงพลาสติกใสๆ แล้วก็ มีกระดาษสติกเกอร์สีขาวเอาตรายางประทับลงไปว่าปลาชิงช้างทอดกรอบนี่คือจุดเริ่มต้น ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมานะคะปัจจุบันนี้บรรจุภัณฑ์ทั้งหลายนะคะเราก็พัฒนาให้สามารถขึ้นห้าง Modern Trade ได้ทั้งหมดสามารถที่จะส่งออกได้นะคะรวมไปถึงอุปกรณ์เครื่องจักรในโรงงานมาตรฐาน ต่างๆนะคะปัจจุบันก็ได้รับการรับรองมาตรฐาน HACCP และอีกมากมายนะคะก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่คืออย่างต่อเนื่องแล้วก็แต่ก็จะพัฒนาต่อไปค่ะ ยกตัวอย่างสินค้าที่ได้รับรางวัล Creative Innovation Product นะคะในโครงการไทยเข้มแข็ง Thailand Food Forward เมื่อปี 2553 ที่ผ่านมาคือผลิตภัณฑ์ข้าวหอมปลารสคลาสสิกนะคะตัวนี้เรานำเอาสินค้าดั้งเดิมของชาวภูเก็ตซึ่งมีชื่อเรียกดั้งเดิมว่าขนมบีพางคือขนมข้าวพองนะคะนำมาดัดแปลงใหม่ใส่เทคนิคของการผลิตใหม่นะคะแล้วก็มีการผสมผสานสมุนไพรของพื้นเมืองชาวปักใต้ปลาข้าวสารกุ้งเสียบนะคะลงไปในผลิตภัณฑ์แล้วอัดขึ้นมาเป็นรูปแท่งนะคะเพื่อที่จะเป็นลักษณะ snack bar สามารถที่จะรับประทานเป็นอาหารทานเล่นได้แล้วนอกจากนั้นนะคะตัวบรรจุภัณฑ์เองเราก็มีการดีไซน์ในรูปแบบพรีเมียมสามารถที่จะซื้อปุ๊บ ไม่ต้องผูกโบเลยยื่นเป็นของขวัญได้ทันทีนะคะตรงนี้ก็เพิ่งจะได้รับรางวัลเป็นหนึ่งตัวอย่างแล้วนอกจากนี้นะคะก็ยังมีอย่างเช่นขนมพริกไทยตัวนี้เราได้รับ รางวัลในเรื่องของการอนุรักษ์ขนมไทยนะคะแต่เดิมขนมพริกไทยมีรสชาติเดียวและเป็นรสชาติที่คนพื้นถิ่นเท่านั้นที่จะสามารถรับประทานได้เป็นรสชาติที่ค่อนข้างแปลกลิ้นสำหรับ คนที่อื่นนะคะแล้วก็เป็นขนมที่ใกล้จะสูญหายไปจาก ประเทศไทยหรือแม้กระทั่งจังหวัดภูเก็ตเองนะคะทางกรทองของเราเราก็นำขนมตรงนี้เนี่ยหยิบขึ้นมาพัฒนาใหม่แล้วเปลี่ยนแปลงแพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์และเปลี่ยนแปลงลักษณะรูปร่างความกรอบให้พอเหมาะพอดีมีการทำรสชาติหรือ flavor แตกต่างกันออกไปทั้งหมด6รสชาติจากเดิมที่ลูกค้านักท่องเที่ยวทั้งหลายมาภูเก็ตแล้วพอถามถึงขนมนี้ไม่รู้จัก ให้ชิมไม่ชอบปัจจุบันขนมพริกไทยติดอันดับสินค้าขายดี1ใน5ของบริษัทค่ะ